โพสต์แล้วก็ซื้อ
วันนี้วันนี้นี่น้องเก๋มาอ่า
นี่ไง
มาบูชาเหรียญ
ไหน
เออนี่เอาเหรียญอ่า
มาแบบมาบูชาเหรียญเพราะว่าจองวันนั้นจองจองจองเลขแปดไว้ปู่บอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวให้เลขเก้า
เรา
แล้ว
เนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
ฮะ
เราก็เจ๊งดีงานนี้ใช่ไหม
เราไม่จริงดิ ไม่เป็นไรจองเลข
ดันดัน
มีเก้า
ดันไปดันไปขายเลขแปดเขาไป
มีเก้า
เอาเลข
ใช่ไหม
วันนั้นวันนั้นน่ะ เก๋อะจองเลขเก้าแต่พระอาจารย์บอกว่าเลขเก้าไม่คนจองแล้ว
ขอเลขเก้า เก้าเขาจองแล้ว
ใช่
ก็เลยขอเลขแปด
เอาเลขแปด
เออ
อ่าทีนี้เลขแปดดันมาหลวงปู่ก็
เราดันปล่อยออกไปเขาจองก่อนแล้วเราไม่ได้ดูไง
ไปปล่อยเลขแปด เออ ก็เลยเหลือเลขเก้า
เราก็เลยเก็บเลขเก้าไว้
แสดงว่าโชคดีกับเลขเก้า
แต่สรุปแล้วก็คือคุณก็ได้เลขเก้าเหมือนเดิม
นี่นี่
อื
ถูกไหม
เห็นไหมครับ ใคร
ม
ฝันแม่นมาก
สนใจก็มาได้นะครับ
เออ ใช่ไหม
ฝันแม่น
อะไร
ใช่
มาก
ตอนนี้ ตอนนี้เหรียญเงินเนี่ยตอนนี้เหรียญเงินเนี่ย ในในในศูนย์หมดแล้ว
ในศูนย์หมดแล้ว
ไม่มีให้ศูนย์แล้วนะ
อันนี้ทำลายบล็อกไหมครับ
ไม่มี ไม่มีไม่มีให้บูชาแล้ว
อ่า ยัง
ยังใช่ไหม
เพราะว่ามันจะต้องปั๊มเป็นเหรียญทานบารมี
อืม
ที่เราเอาชนวนมวลสารปลุกเสกเสร็จแล้วก็เอาไป เอาไป ทำเหรียญทานบารมีเสร็จแล้วก็จะปิดจ็อบ
ครับ ใครจะสั่งจองก็รีบนะครับ
รับนะครับรับจากมือ
ตกลงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลขเก้าสมใจใช่
รับจากมือ
ใช่ค่ะ
ไหม
สมใจมากเลยวันนี้
ขอให้เธอจงโชคดี
สมใจ
อ่า
มากมากเลยไม่ใช่สมใจธรรมดา
พรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่ง
ไม่ไม่สำหรับใครอยากจะเล่นในโค้ด
มี มีโค้ดเบอร์เก้านะโค้ดเบอร์เก้านะ
เป็นลังเลยยกลัง
เป็นหลัก
เก้าศูนย์
ยกลังก็ได้
เก้าศูนย์
ตอนนี้ราคาไปแล้วนะตอนนี้ราคาหลังจองแล้วคราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมาเอา
อืม
เก้าศูนย์
หลังจองเนี่ยมันต้องมันต้อง
อ่าไหนดูไหนดูไอ้ไปไปดู
ต้องสูงกว่าเก่า
มาเอาหลังจองมันต้องจ่ายเพิ่มเนี่ย
แล้วเลขเก้าจะดูเนื้อนะครับเอาดูเนื้อ
เก้าศูนย์
เนี่ยจ่ายขาดแต่ร้อยหนึ่งเอาเขาเพิ่มอยู่เขาเพิ่มอยู่
ดูเนื้อกันดี
มันร้อยมันพันห้าร้อยสิบเอ็ดบาทเขาเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาท
ๆโอ้ยสาธุสาธุ
เห็นไหมเนี่ยเลขอะไรเนี่ยเลขอะไร
เลขอะไรเหรอปู่
ไหน
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ตัวที่เขาเพิ่มมานะตัวที่โยมเพิ่มมาเลขเก้าด้วยเลข
ยก
อ่า
เก้า
เลขเก้า
อืม
โอ้ยเอ้า
เลขเก้าห้าสี่สองเนาะข้างหลัง
ใช่ใช่
เก้าบนเก้า เอ นะครับเก้าเอ
ใช่
เก้า เอ เก้า เอ นะครับเก้าเอนะครับ
อืมอย่ามาอย่ามาพูดถึงเรื่องเลข
ตอบยัง
ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ เหรียญโชคดีเหรียญโชคดีเนื้อเงินนะครับที่แอดมาถ่ายนะครับวันนั้นนะครับมีพระอาจารย์มาปลุกเสกกันเยอะแยะเลย
ใครอยากถูกหวยบูชาสิครับ
อืมนี่อะไรโปรโมทด้วยวะเองกับไปบอยเป็นยกลังเลยอ่ะ
นะครับ นี่ วันนี้นะเป็นยกลังนะน้อง
ยกลังเลย
ไม่ไม่
ชัดชัยมาดูด้วย
เออ
อันนี้ประมูลไม่ธรรมดานะ
ให้ดู น้องชัดชัยจะประมูล
ถ้าอีกสามสี่เดือนข้างหน้านี่ โชคใหญ่เข้ามาแล้วท่านจะได้ตามหาตัวผมนะครับนี่ฮะเนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญรุ่น
อ่าตามหาวันนี้น้องชัดชัยจะเอาไปลังหนึ่งใช่ไหม
ยกลังเออ
ก็จะยกไว้เป็นลังหนึ่งนะ
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อแอดครับ
นี่ครับ นี่มีทุกรุ่นแต่ตอนเนี้ยถ้าจะเข้ามาหาพระอาจารย์ก็มาได้นะครับ
มีทุกคนเอามาดูเนื้อต่างๆมาดูเนื้อต่างๆนะครับเนื้อต่างๆนะครับ
ใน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 ตัวนี้เนื้อต่างๆนะครับ
นี่
แต่ตอนนี้นะไม่ได้ปั่นกระแสนะครับ
องค์เท่าไหร่นะ ทองเหลือง
ผมว่าอีกไม่ไม่เกินสิ้นปีนี้
เอาไปปล่อยยกลังหนึ่ง
ไม่ใช่
อ่า
องค์เท่าไหร่นะ
บอลลูกับ
เพราะว่ามาแรงมาก
เพราะว่า
ได้
หลวงปู่ศิลาด้วยนะ
เพราะว่าอะไร ใช่ เพราะว่า
อ่าที่
องค์เท่าไหร่นะ
ใครที่ได้ใช้นะพุทธคุณครับว่าโชคไม่มีวันหมด
ไม่ ไม่ได้ปั่นกระแส
โชคไม่หยุด
แต่ตอนนี้ไม่มีให้ขาย
โชคไม่หยุด โชคตลอดนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรก็จะ
โชค
หนูฝันหนูฝันว่า
ประสบแต่โชค
โชคดีตลอด
หนูไป
เพราะว่า
เอาโชคดีตลอดวัน
เขาโปรยทาน
เออเออ
นั้นน่ะเห็นไหมเขาจุดธูปอ่ะได้
หนูไปเอาของเขา
ใช
ธูปเลขอะไร
่ ก็ได้โชคนะ
ได้เบอร์เก้า
เลขทูบจะได้
จำได้ไหม
ถ้าผมเห็นอยู่สาม
หนูไม่คิดว่าจะได้
สี่หนึ่งหรือว่าแปดหนึ่งสี่นี่แหละฮะประมาณนี้
เออ เออนี่
อ่าไม่สามสามสามสี่หนึ่งก็แปดสี่หนึ่ง
นะ อ่า
อ่านะครับวันนั้นนะ
อย่าลืมนะครับ
ตั้งใจมาเอา
ไม่สามสี่หนึ่ง
นะ
เลย
ตั้งใจมา
ก็แปดสี่หนึ่ง
นี่ตอนนี้
โดยตรงเลย
ตอนนี้เหลือกี่ลังนะพี่นะ ไม่เยอะนะ
เหลืออยู่ไม่เยอะเหลืออยู่ประมาณสามลัง
หนึ่งสองสามสี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พรุ่งนี้ก็หมด
เหลืออยู่เอ่อไม่เยอะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยทัวร์อินโดนีเซียลงก็ไม่รู้จะเหลือไหม
อื
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วโชคดีรุ่นรุ่นนี้นี่คือสร้างเพื่อต้อนรับ
มอ่ะ สร้างให้อินโดนีเซีย
ต้อนรับทัวร์
ตาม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 สามจองของของของอินเดียอินโดนีเซีย
ใช่แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทยก็ ต้องอันนี้นะ
อ่ะ เลขเก้าไว้ดีๆนะสาธุสาธุเลื่อมทองนะครับ
อันนี้รุ่นอะไรนี่สีลุงนะนี่เนาะ อืมอ่ะมีหลากหลายนะ
เรื่องเลื่อมทองล้อมเพชรอ่าอ่าน้องชัดชัยแหมสงสัยนะครับสงสัยโอเค
แค่เหรียญก็ได้โชคดีแล้ว
เอาแค่ได้จับก็โชคดีแล้วได้มาหาวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
ใช่ ครับ
อ่ะตำบล
งามจุล่ะ
อ่า
งามแล้วเนาะ
ก็ต้องมีแต่ความโชคดีกลับไป
ตำบลใดนะหลวงปู่
อืม
ตำบลสำโรง
ตำบลสำโรง
อืม
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
อ่าอำเภออุทุมพรวิสัยนะครับ
งามไม่ใช่
อ่า
งามอยู่ที่คน
ศรีสะเกษนะครับอ่านะครับก็สามารถพิมพ์
ไม่ว่า เรียนไปสิ
Google เข้ามาได้เลยนะครับมาเยี่ยม
เออ
แล้วอันนี้อะไรอีก
หลวงปู่ได้นะครับ
อันนี้
วันนี้แอดประวัติพาบุกถึงอ่ากุฏิของพระอาจารย์หลวงปู่โชตินะครับแม่นะครับมามารับคือจองวันนั้นอะจองจองเหรียญเงินไว้ก็เลยพาน้องเก๋มารับนะครับอ่ะนี้อันนี้เป็นอะไร
อืมโอ้ย มอง
สิ่งดีๆใช่สิ่งดีๆเราจะนำพานะ
บารมีครู ยัน ยันบารมีครูนะครับ
อีกสักหน่อยเราจะได้มาเหมากล่องนะไลฟ์
อื
อ๋อ
ม
สด
ไม่ได้เหมาหรอกเขาจองมาหมดแล้ว
ไม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันครับผมไม่ทันแล้วเห็นไหม
ไม่ได้สักอย่างเลยครับไม่ได้สัก
นั่นอะไรน่ะ
อันนั้น
อย่าง
อันนั้นเป็นยันของหลวงปู่
เออ
นี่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 
ลูกศิษย์เขาเหมาไว้แล้ว
นี่
ยันหมดเกลี้ยงนะครับโอ้บอกผมบอกแล้วว่า
เลขเก้าเลย ทีนี้ตรงหน่อยๆ
หลวงปู่ทำอะไรมาไม่ทันสักสักชิ้นอ่ะ
ลาบของ แล้วทำไมไม่เหลือครับสิบเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
นะ
ทำไมไม่เหลือเลย
ไม่เหลือไม่ทันไม่ทันเอานี่มาดูพิเศษสุดครับมาดูพิเศษสุดหลวงปู่จะทำอะไรให้
ไม่เหลือสักชิ้นนะฮะ ยันเหนือดวงนะครับผมเนี่ย
หลวง
อุ้ย
กีฬา
ปู่แอบทำอะไรให้นะครับ
ใช่ของหลวงปู่ศิลา
ใส่กระเป๋าตังค์ไว้
เออ เออ
อ่าหลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวจะจานไม่ได้จานตัวเลขอะ
อาจารย์ให้สำหรับลูกศิษย์ที่เรามาหา
หลวงปู่ไม่ให้ หวยแต่เราได้แล้ว
มารับกับมือแล้วพี่
แล้ว
หลวงปู่
วันนะ
หลวงปู่ศิลาให้เขียนเลยสอ
หลวงปู่ไม่เคยให้หวยหลวงปู่ให้อธิษฐาน
หลวงปู่ให้อธิษฐานเอา
เอออธิษฐานเอา
นะครับวันนี้นะครับ
อยู่แล้ว
นี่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 วันนั้นเป็นเหรียญกดมือนะครับกดมือก็จะมีอ่าหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ
อะไรนี่
เขา
แต่แต่แต่ช็อตเด็ดนี่ผมชอบอะไรนะ
สีชมพูไปไหน
ผู้การนะเปล่าที่เป็นตำรวจนะ
ทำไมสวยแท้
ที่ท่านเป็นตำรวจอะที่มากดเกือบว่าที่หลังคน
อ๋อผู้กำกับอุทุมพรพิสัย
ผู้กำกับ
ฮะ
เออเห็นแกเวลาแกกดแต่แกแกจะท่องท่องมนต์คาถาให้ด้วย
มีด้วยนะแกมีด้วย
มีด้วยแกมีคาถาของแก
แกเป็นแกเป็นผู้กำกับสายสายมู
อืม นั่นแกกดแล้วก็คือคือลูกน้องมารอนะ มารอกันเต็มเลยมารอจ้องเอาบอกว่า แล้วเราก็เลยถามว่าจะจำได้ไหมเนี่ยว่าผู้กำกับกดเหรียญไหน <laughs> นะครับอ่านะครับ มาดูนะครับ อันนี้อะไรนะ
มหาทานบารมี
อันนี้คือเหรียญมหาทานบารมี
ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบด้านหน้าจะเป็นโชคดี
โชคดีนะครับ อันนี้จะเป็น
อ่ากล้ากล้าขนาดว่าไม่เอาชื่อวัดใส่เลยนะ
อืม ไม่ต้อง
เป็นเอาไว้จานเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ใช้
ไว้ อืม
นะอันนี้จานหลังให้คนละเหรียญทีมงาน
จานหลังให้คนละเหรียญ
ประวัตินะทีมงานแอดมินประวัตินะ
จานหลังให้กับ เอ่อ
ทีมงานผู้สื่อข่าว
ทางสุรินทร์นะครับ
ตอนนี้ราคาห้าร้อยแล้ว
ทางทางทาง
ที่ คนหลักเมือง
เอฟซีเอา
ใครใครเอาก่อนใครเอาก่อน
เอา
ยังว่าจะ
ให้ใครเอาก่อน ให้น้องชัดชัยเลย เปิดเลิกครับอาสาธุน้องชัดชัยอ่ะพี่อุ๊ดเข้ามาพี่อุ๊ด
อ่า พี่อุ๊พี่อุ๊
พี่อุ๊ดเข้ามารับเหรียญจากอ่าพระหลวงปู่ หลวงปู่ให้เหรียญเป็นพิเศษนะเป็นเหรียญพิเศษนะครับ
โอ้ลงขนลุกเลยครับขนลุกเลยนะ
อ่าสาธุนะอ่ะน้องเก๋นะครับ
ไปเก๋เข้าไป น้องเก๋มา
โอเคเข้ามา
น้องเก๋นะครับ
ไปแอดมินเรา
เข้ามาเอฟมิน
วันนี้พามานะครับ
มา
ก็ต้อง
ได้
รุ่นใหม่
หลวงปู่ท่านเมตตานะครับอ่ะ
เอาไปแล้วต้องเอาไปแล้วต้องใช้ด้วยนะไม่ใช่เอาไปใส่กระเป๋าแล้วนะ
มีเหรียญเงินแล้วไม่ใช่ว่าใช้แต่เหรียญเงิน
แอดประวัติอันนี้แอดประวัติ
ไป
ประวัติ
เอา
แอดประวัติเข้าไป
สายเอาแอดประวัติแล้วมารับแล้ว
อุ้ยสวยจัง
แอดประวัติมารับนะรับกับมือ
โชคล็อกตรงปุ๊บเลย
เออ
รับกับมือนี่
เรา เราก็เรียบกันน้ำสิ
ไม่รู้ท่านให้สี่นะ
พอพอรับเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์ว่าเออ
เอาไปเรียบกันน้
ท่านให้สี่นะ
นะครับ
อ่า
เมื่อเมื่อกี้บอกอะไรนะสี่อะไรไม่รู้
ำเอาไปเรียบกันน้ำ
เดี๋ยว
ท่านให้สี่นะครับท่านให้สี่
เดี๋ยวหลวงปู่จะ
เราก็เอาไปใส่ขอบ
เดี๋ยวหลวงปู่จะให้ ปิดตาโชคดีปิดตาโภคทรัพย์รุ่นรุ่นโชคดีทันใจไป
อืม อืม
ให้แอดต่างๆเอาไป แจกผู้ เอฟ ซี นะเอาไปแจก เอฟซี
อ๋อครับผมครับผมเอาไปแจก
นะ
เอฟ ซี เนาะ
ใช่เอาไปแจกเอฟ
นะครับ
ซี
ใครที่
คือใครมีศรัทธาก็ได้
รับชมคลิปนี้อ่าใครที่รับชมคลิปนี้
เออแล้วแต่ เราเราไม่ใช่ของไล่แจกนะ
อ่าครับ
อืม
แต่ว่าเราอยากให้ได้คือแอดประวัติแล้วก็
อยากอยากให้บูชา
หลายช่องมาทำก็มอบหมายให้นะอันนี้เป็น
นี่ครับ
เหรียญโชคดีเนื้อผง อันนี้มอบให้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้อันนี้แต่ไม่ได้มอบให้
อืม
แฟนคลับนะ
บอกให้
อันนี้มอบให้แอดประวัติ
บอกให้แอดโอ้นะครับ
เออ เออ
อันนี้โชคดีเนื้อผง
อืม
ผงพุทธคุณร้อยแปด
อ่าโอเค
อันนี้
อ่า
โชคดีเนื้อผงนะครับ
ครับผมครับ
อุ้ย ก็เดี๋ยวไปใส่กล่องแล้วเอาเฮียจังไหนจังเฮ็ด
อุดมทรัพย์อุดมบารมีครับ อ
ไหนว่า
เฮี
จะ
่า
ย
ให้
ถูก
เฮียเฮีย
ตะกรุดทองคำ
นี่
อ่ะอ่าถูก
อันไหน ผมมองยังไม่เห็นนะ
ปิดตา
ผมมองยังไม่เห็นนะตะกรุดทองคำ
ปิดตา
นี่ครับนี่นะ
ผมมองยังไม่เห็นตะกรุดทองคำเลย
อ่ะขอบคุณพระอาจารย์ครับสาธุ
นี่หนูเห็นแล้ว
อันนี้หลวงปู่โชติจะมอบ พระปิดตาโภคทรัพย์
ครับ
รุ่นโชคดีทันใจให้แอดประวัตินะแอดประวัติและทีมงาน เพื่อเป็นทานบารมีเอาไปให้ เอฟ ซี นะก็ขอ อำนาจบุญญาบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่เวิร์นหลวงปู่อุดลหลวงปู่อุดมทรัพย์หลวงปู่บุญหลายหลวงปู่พระอาจารย์อารีพระอาจารย์ประมูลหลวงปู่โชติ แล้วครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านที่ได้มาทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ชุดนี้ทั้งหมดนะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกถึงสามครั้งครั้งแรกเป็น ครั้งแรกเนี่ยเป็นปลุกเสกมวลสารแล้วก็ชนวนนะครั้งที่สองเป็นปลุกเสกน้ำลึกครั้งที่สามวันที่เก้ามิถุนา ทำพิธีปลุกเสกที่วัดพระธาตุเหมือนหินนะแล้วครั้งที่ สี่ก็คือวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมามีหลวงปู่อุดล นะวัดป่าดงเมืองล่องคำกาฬสินธุ์เดินทางมาเป็นประธานดับเทียนชัยหลวงปู่บุญมาไอ้หลวงปู่พรหมมานะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิเดินทางมาเป็นประธานจุดเทียนชัย พุทธาภิเษกนะท่านสสวิรดาอินฉัตรสสเขตเจ็ด ศรีสะเกษได้เดินทางมาเป็น ประธานแล้วก็ศิษยานุศิษย์ศรัทธาสาธุชนหลั่งล้นมามากมายเพราะฉะนั้นจึงได้มอบให้แอดบอร์ดนำไป แจกนะเอาไปแจกทานบารมีขอให้ทุกคนจงโชคดี มันหมานเด้อ
สาธุสาธุ
จักองค์ก็
สี่สิบ
สี่สิบองค์ไม่ได้บอกเลขเด้
เพื่อนไฮซี บอกว่าเพื่อนไฮซีว่ะ
อ่ะ ก็อนุโมทนานะใครจะได้บ้าง
อ่าก็ อ่า ขอบคุณนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับอันเนี้ยนะครับก็คือพระอาจารย์ท่านก็ให้ไปกับ อ่าทางแอดชาดทางอ่าพี่อุและทางน้องเก๋นะครับแล้วก็ทางแอดประวัตินะครับก็
โลกคุณเลย
อ่าคนละสิบนะครับก็คนละสิบก็เอาไปแจก เอฟ ซีของแต่ละคน
ครับ
คนที่ไม่ได้ก็มาร่วมทำบุญเอาที่วัด
ของแต่ละช่องนะครับ คนที่ไม่ได้ก็สามารถที่มาร่วมทำบุญที่วัดนะครับก็
ได้
เอาเอาง่ายๆอย่างนี้
หรือว่า
คือว่า ถ้ามาจากแอดประวัติมาจากทีมงานแอด อะไรนะ
แอด
แอดชัด
ชัดชัย
ชัด
ชัดครับ
แอดชัดใช่ไหม
ครับ
ได้ราคาเดิม
อืม ได้
ได้ราคาออกจากวัดแต่ถ้า
ดู
ตอนนี้ราคามันเปลี่ยนไปแล้ว
อืมตอนนี้ตอนนี้ไปขยับไปแล้วนะครับอ่ะนะครับแต่ถ้าใครโชคดีนะครับ
ราคาขยับไปแล้ว จ้ะ
สิบท่านนะครับกับแอดนะครับร่วมทำบุญนะครับให้ทางวัดนะครับ
อ่า
อันเนี้ยแอดจะไม่ได้คิดว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใครจะร่วมทำบุญเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งอันเนี้ยคืออ่าบวกค่าจัดส่งเข้ามาแล้วกันแล้วก็ร่วมทำบุญให้กับวัดที่เหลือก็คือถ้าได้ตังมาก็เดี๋ยวจะเอามาถวายพระอาจารย์นะครับมาร่วมสร้างมาร่วมบุญกับ
เดินทางมาถวายท่าน ครับ
แอดแล้วกันเนาะนะครับท่านให้บุญมาเราก็ให้บุญกับ
ครับ ครับ
ทุกๆคนนะครับอ่ะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสิ่งที่พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ผมได้ทำแล้วก็พระอาจารย์ท่านเมตตาผมก็ขอให้ส่วนบุญไปถึงทุกๆคนนะ
สาธุสาธุ
ครับ
สี่ศูนย์
สาธุ
หาเรื่องอีกแล้ว